วันนี้ต้นไหมจะไปเที่ยวที่ไหนคะ คาอะไร
กาเบ้
คาเฟ่ที่ไหนคะ
ที่บุฟเฟ่
ที่บุฟเฟ่ จะไปคาเฟ่ที่บุฟเฟ่ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ต้นไหมพูดเสร็จแล้ว
จะไปทำกันเลยแม่
ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย
เย้
ถึงแล้วค่ะที่นี่ที่ไหนคะ คาอะไรคะคาอะไร
กาเบ้
คาเฟ่ไปนู่นไปดูน้ำพุนู่นลูก เฮ้ยมันไม่ใช่น้ำพุเขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เรียกอะไรคะเขาเรียกอะไรอ่ะแม่ก็ไม่รู้จัก อายืน สวยไหมลูกหมุนหมุนหนึ่งที หมุนตัวหนึ่งทีค่ะหมุนตัวหนึ่งทีเยี่ยวใส่ตูดดุกดิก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 
ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ชื่อว่าโลเซ่ค่ะ อยู่ที่บางปะหันอยุธยานี่เอง อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะคะเข้ามาก็ตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
ลดอุณหภูมิด้วยน้ำแข็ง จี๊บ จึ๊บโอ้โห ไปค่ะไปสั่งขนมกันไปดูดิขนมในตู้มีอะไร มานี่เร็วลูกมา
กินอะไรคะ
กินอะไรดีคะ
ไม่เอาอะไร
ต่อไปเรามาดูขนมกันค่ะ ครัวซองต่างๆ อร่อยมาก หวานน้อย กรอบนอกนุ่มในนะคะ บรรยากาศในร้าน นี่มุมนี้ดอกไม้เยอะมาก เป็นดอกปลอมนะคะ แต่สีสด ถ่ายรูปสวยมาก บรรยากาศในร้านร่มรื่นโปร่ง
ไปค่ะขึ้นบันไดเองได้ไหมคะ
สบาย เราขึ้นไปดูชั้น2กันเลยจ้า
นี่ต้องจับราวบันไดด้วยโอ้โห ไปเลยลูกไปเลย ไปเลยแม่ไปด้วย เยี่ยม เยี่ยมเลยโอ้ตรงนี้บันไดมันจะชันนิดหนึ่ง
ถึงแล้วจ้า ชั้น2ของเรา
เป็นไงบ้างคะรสชาติขนม
ขึ้นมาถึงก็ไม่รีรอเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรคะครัวอะไรคะ
ขยะ
ไม่ใช่โคล่าครัวซอง ครัวอะไรนะ
หัวกลม
ครัวซอง <laughs> รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติเป็นไงบ้างคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
มีไก่
มันมีไส้ใช่ไหมคะ อืม อร่อยมากเลยเนาะ
คุณใส่เสื้อ
ของแม่เป็นอันนี้ ของแม่เป็นกาแฟต้ม
ก็มัน
ของใหม่ไม่มีกาแฟบรรยากาศชั้นที่2ของคาเฟ่นะคะ น่ารัก น่ารักมาก ใช่ไหมคะ น่ารักไหมคะ
น่ารัก
ชอบไหมคะที่นี่ happy ไหม
ชอบที่
happy ไหมคะ
แฮปปี้